ไอซ์และแม่เอ๋พูดแล้ว เรียกได้ว่าไอซ์ณภัชรินทร์และคุณแม่เอ๋ประภาสี ลูกสาวและภรรยาของตลกชื่อดังผู้ล่วงลับนาค่อมชวนชื่น ที่วันนี้จะมาเปิดใจครั้งแรกกับทุกประเด็นดราม่าผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวันสามสิบเอ็ด นาค่อมจากไปปีกว่าแล้วสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้าง แม่เอ๋บอกว่าดีขึ้น ดีกว่าในช่วงปีแรก ยังร้องไห้บ่อยไหม แม่เอ๋บอกว่ายังมีเป็นระยะระยะที่พูดถึงแก แสดงว่าช่วงแรกแม่ร้องไห้ทั้งวัน ไอซ์บอกว่าไม่อยากเห็นแม่เลย พอเวลากลับไปหาแม่ พอเวลาเห็นแม่ขอโทษนะคะ คุณแม่จะโทรมมาก ดูง่อม ดูแก่กว่าเดิม คือเขาอยู่กับที่ อยู่ที่โต๊ะกินข้าว ที่นั่งกับคุณพ่อที่เดิม คือเขาเป็นแม่บ้าน เขาไม่ได้มีกิจกรรมที่จะต้องออกไปไหน ไปทำอะไรเหมือนเราที่ต้องไปเจอคน เขาก็อยู่กับบ้าน ความดิ่ง ความจม แน่นอนมันมาอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวเขาก็ยังดีค่อยๆพยายามดูแลตัวเอง แม่จะไม่พูดว่าตัวเองรู้สึกยังไง เพราะกลัวลูกสาวจะเครียด แม่เอ๋บอกว่า ไม่ไม่ลูกเครียด ลูกก็ห่วงเรา ถ้าเรายิ่งทำให้ลูกเห็น ลูกก็จะยิ่งแย่ ลูกมาถามแม่โอเคไหม เราก็บอกโอเค ที่เราโอเคหรือไม่โอเค แต่เราโอเคตลอด แต่เวลาลูกไป ก็เข้าโหมดใจเฉา มีสื่อติดต่อขอสัมภาษณ์ตลอดเวลาปีกว่า แม่เองไม่เคยออกสื่อเลย แม่เอ๋บอกว่าไม่กล้าออกสื่อ ไม่อย่างเดียว เพราะอะไรอะแม่ แม่เอ๋ก็บอกว่าเราจะออกไปพูดอะไร ไปจะร้องไห้แล้วได้อะไร ปกติจะไม่ร้องไห้ให้ลูกสาวได้เห็นเท่าไหร่ ครั้งนี้ร้องไห้ให้ลูกสาวเห็น บอกว่าไม่อยากอยู่เมืองไทยแล้ว ไอซ์บอกว่าใช่ คือไอซ์ไปเที่ยวเกาหลีกับแบงค์และลูก กลับมาปุ๊บ แวะมาหาเขาที่บ้าน แล้วเขาหันมาหาเราบอกว่า พาแม่ไปอยู่เกาหลีหน่อยสิ พาแม่ไปอยู่ที่อื่นหน่อยสิ แม่ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว จะย้ายไปอยู่อเมริกาถาวรจริงหรือเปล่า ไอซ์บอกว่าก็มี plan คือเขาไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เขาไม่อยากเห็นหรือได้ยินอะไรที่เกี่ยวกับคุณพ่อ บางทีเราอยู่นานๆก็มีจุดอิ่มตัว เราก็กลับไปคิดกันกับแบงค์ว่าจะไปไหนกันดี เรารู้สึกว่าประเทศที่เราไปเรารู้สึกคุ้นเคย เราไปก็มีคนนั้นคนนี้ดูแล support ให้คำแนะนำเราในการใช้ชีวิต ก็คิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วที่จะต้องพาแม่ไปเปลี่ยนที่อยู่บ้าง ไปเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆบ้าง ไอซ์บอกว่าคิดว่าจะพาแม่ไปลองอยู่ก่อนสัก สี่ห้าหก เดือน หลังจากพ่อเสียหนูไปประเทศไหน หนูเจอคนไทยเขาเดินมาร้องไห้กับหนูตลอดเลย มีคนบอกว่าต้อง move on ได้แล้ว เฮ้ย ลองเป็นคุณก่อน คุณลองมาเป็นตัวฉันสิ ผัวฉันไม่ได้เป็นมะเร็งตาย ไม่ได้เป็นไข้ตาย ไม่ได้เป็นอะไรตาย ผัวฉันติดโควิดตาย ติดโควิดจากที่คนที่เอามาติดโควิดกับผัวฉัน ไอซ์บอกว่า คือคุณพ่อไม่ได้ผ่านการรักษา หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่จะได้มีเวลาทำใจ เวลาได้พูด ได้คุย ที่แม่หมายถึงพ่อเขาติดโควิดปุ๊บ วันนี้ได้คุย อีกวันไม่ได้คุยแล้วก็ยาวเลย แม่เอ๋บอกว่า step ของพี่ค่อมคือ หนึ่ง ห้า และสิบ แต่คนอื่นที่เป็นมะเร็งเป็นอะไร นับเวลาถอยหลัง มีเวลาให้ทำใจ คือคำว่ากรีดร้องและร้องคร่ำครวญตั้งแต่โรงพยาบาลโทรมาแล้วบอกว่าผัวติดโควิดดิฉันรู้เลยว่ามันเป็นการร้องไห้คร่ำครวญถ้าวันนั้นที่เราเดินไปส่งแกขึ้นรถแล้วไหนๆเราต้องติดแล้วดิฉันจะกอดแกหอมแกกอดกันให้แน่นๆไม่คิดว่าแกจะไปแล้วไม่กลับจะกอดแกให้แน่นๆตอนอยู่โรงพยาบาลเราก็โทรคุยกันถามแกตลอดวันนี้โอเคกันแล้วหรือยังแม่เอ๋บอกว่ายังไม่โอเคยังเหลือประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้บางทีเราอยู่บ้านเรามีจุดของเราตรงโซฟาก็เป็นที่ของพี่ค่อมเขาถ้าวันไหนเขาไม่ทำงานเขาก็จะดูทีวีทั้งวันพอไม่มีแกเราก็อยู่ตรงนั้นดูที่แกไม่ได้เหมือนเราเดินออกประตูเรามีรองเท้าสองคู่ของเราและของแกพอวันหนึ่งออกจากบ้านมาเหลือของเราคู่เดียวเวลากินข้าวตักใส่สองจานมันเหลือจานเราคนเดียวไอซ์บอกว่าคือต้องบอกว่าเราสามคนพี่น้องทุกคนมีครอบครัวก็เหลือแต่ตายายแม่เอ๋บอกว่าเราเข้าใจลูกลูกพยายาม save เราลูกถามแม่อยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่พอเขาออกไปอยู่ไม่ได้ไอซ์บอกว่าเวลาเขาไปไหนก็ไปด้วยกันพอเลิกงานกลับมาถ้าที่บ้านไม่ทำกับข้าวเขาก็หิ้วกันสองคนไปทานข้าวแล้วไอซ์วันนี้กลับมาใช้ชีวิตปกติหรือยังไอซ์บอกว่ามันต้องทำให้ได้คุณแม่ก็ยังไม่เต็มร้อยถ้าเราอ่อนแอเราล้มมันก็จะกลายเป็นล้มแบบโดมิโนไปเลยเพราะฉะนั้นเราต้องยืนให้ได้ก่อนพอเรายืนได้เราก็จะบอกแม่ได้พอเรายืนได้เราก็จะไปสอนน้องได้เราก็จะไปสอนคนนั้นคนนี้ได้ต้องทำให้ตัวเองเข้มแข็งให้เร็วกว่าเพื่อนมากที่สุดอะไรที่ทำให้แม่รักน้าค่อมมากขนาดนี้แม่เอ๋บอกว่าบางคนเคยบอกว่าให้นึกเรื่องที่ไม่ดีของแกแล้วเราจะได้ move on ได้แต่เชื่อไหมดิฉันอยู่กับเขามาสามสิบหกปีดิฉันยังหาความไม่ดีของเขาไม่เจอเลยเขาเป็นคนที่รักลูกและรักเมียมากเมียต้องอันดับหนึ่งลูกอันดับสองเรื่องที่เขาทำคือเรื่องซ่อนเงินแต่มันไม่ใช่ปัจจัยเขาซ่อนเงินแอบไปออกรถให้ลูกซ่อนเงินเพื่อไปเปลี่ยนแม็กให้ลูกซ่อนเงินและขับรถดิฉันหายไปครึ่งวันแล้วขับกลับมาพร้อมป้ายแดงเปลี่ยนรถให้ตัวเองเปลี่ยนแม็กให้ตัวเองคือชีวิตมีแต่ทำเพื่อครอบครัวแม่เอ๋บอกว่าเช้ากองนัดสิบโมงเจ็ดโมงออกจากบ้านถ้าออกเลิกห้าโมง ห้าโมงครึ่งถึงบ้านผัวดิฉันไม่เคยหายไประหว่างทางและเขาไม่เคยว่านินทาหรือให้ร้ายหรือเอาเรื่องคนนั้นคนนี้มาพูดตรงนี้เอาเรื่องคนนี้มาพูดตรงนั้น